这个被吊着的尸体是那个漂浮女鬼的真身吗？
เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อปี
继续前进啊！
42 ซึ่งแน่นอนแหละว่าปีนั้นเนี่ยมันเป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีฟองสบู่แตก
那个怪物没有头，但是却能说话，就很神奇。
หรือว่าคนไทยเนี่ยมักจะรู้จักกันดีก็คือ วิกฤตต้มยำกุ้ง ด้วยสถานการณ์นี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณอาร์มที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ย
有人物的这一边啊，走这边。
โดนธนาคารเขามายึดบ้านไป
这是什么恶群啊？摆这么多。
จนเขากับครอบครัวเนี่ยต้องพากันหาที่อยู่ใหม่ แล้วซึ่งบ้านหลังใหม่ที่เขาเข้าไปอยู่เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่น่ากลัวเกิดขึ้น
啊，全都是女性的人体模特。
ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวมากจริงๆ และถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันจะน่ากลัวตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ
这怪物小时候
เดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกัน
缺少来自家庭的关爱吗？
และก็แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้บรรยากาศที่มันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเนี่ย
有牵引绳，一剪回头就全是这种东西。
ผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองปิดไฟ
身上掏的是那个护士服吗？
เพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็ลองหลับตา
还是人皮啊？
จินตนาการภาพไปตามเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณอาร์มเขาได้ส่งเข้ามา เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 42 นู่นเลย ถ้าย้อนกลับไปในปีนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเนาะว่ามันเป็นปีที่บ้านคุณอาร์มเนี่ย
你以为我会被吓到吗？根本不会啊，其实。
เขาโดนธนาคารยึดบ้านไป มันก็เลยทำให้ตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยต้องพากันหาที่อยู่ใหม่
尤其像这样的跳杀还是蛮多的，
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มเขาก็ตระเวนหาบ้านเช่าไปเรื่อยเลยนะ
但即使没有这样的跳杀，其实
แต่ว่าในใจเขาเนี่ยเขาต้องการอยากจะได้ทาวน์เฮาส์ 3ชั้นราคาถูกๆ
光靠它本身的氛围营造也足够可以的。
เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเขาตั้งใจอยากจะเปิดทำเป็นออฟฟิศ
我还是要小心翼翼啊，仔细听这个声音。
คราวนี้พอหาไปหามา
对，
ก็ไปเจอเข้ากับทาวน์เฮาส์หลังหนึ่ง
哦，听到那怪物声音，它在附近，
ซึ่งมันก็ตรงตามที่คุณอาร์มเขาต้องการเลยนะ
赶紧躲起来。
คือมันเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้น
看到它了。
และราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกเลยแหละ
离那么近跑都没有被听到啊！
ราคาตอนนั้นมันประมาณสัก 7,000 บาท 7,000 นิดๆซึ่งราคา
不是站在正前方，其实他那个
7,000 ในสมัยนั้นเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะ
视野好像也不太好，也不是不太容易被他发现。
แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมาในตอนนั้นก็คือสภาพทาวน์เฮาส์หลังเนี้ย มันค่อนข้างที่จะเก่า
小心不要被老鼠咬到啊！
คือมันไม่ใช่ค่อนข้างแหละคือมันเก่าเลยแหละ
老鼠咬到也有伤害。
มันทั้งเก่าทั้งโทรม
你看这6636 那个房间的话，
คือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพภายนอกเองก็ดีหรือว่า
太慢的话，那三个隔间里面的那个
ภายในเองก็ตามเนี่ย มันทั้งเก่าทั้งโทรมมากๆเลย
人体模型啊，被撞到的话也会扣血。
แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอาร์มเขาก็จำเป็นที่จะต้องอยู่บ้านหลังนี้ไปก่อน เงินตกแต่งเพิ่มเติมที่จะทำให้มันดีเนี่ย เงินมันก็ยังไม่มี ก็เลยจำเป็นที่จะต้องอยู่แบบนี้ไปก่อน คราวนี้ไอ้วันที่เข้ามาดูบ้านเนี่ย
赶紧行动起来啊！
มันก็มีความรู้สึกแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่า
有正前方有血迹。
ตอนที่คุณอาร์มเขาเข้ามาดูบ้านหลังเนี้ย เขาก็เห็นว่าเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านตรงข้ามหรือว่าคนที่อยู่ในละแวกแถวนั้นเนี่ย
最后还是要找齐那个
คือทุกคนเนี่ยต่างพากันมองจ้องมาที่บ้านคุณอาร์มเลยนะ
鬼子相关的道具啊，再回到这个大厅。
ตอนที่เขากำลังเข้ามาดูบ้านเนี่ย
道具找齐的话，
ซึ่งสายตาเพื่อนบ้านแต่ละคนที่มองเข้ามาเนี่ย
那几个锁链就会掉下来啊，
มันก็รู้สึกแปลกๆ อารมณ์เหมือนประมาณเหมือนคนมองจ้องอ่ะ
就会落一个梯子下来嘛，就会爬上去。
พอคุณอามเขามองกลับไปเนี่ย เพื่อนบ้านก็เอาแต่หลบสายตาทันทีเลย
听到了一个
ซึ่งในตอนแรกเนี่ยคุณอามเขาก็คิดว่า
女人的哭声，
มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดานั่นแหละ
不知道是谁的。
เราคนแปลกหน้าย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ คนแถวนั้นเขาก็มองกันเป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรหรอก
隐约还是能听到那怪物四处走动的声音啊。
สุดท้ายแล้วภายในวันนั้นเนี่ย
来到这边的这个房间啊，
คุณอามเขาก็ตกลงเซ็นสัญญาที่จะเช่าบ้านหลังนี้
等会儿啊，
คราวนี้พอถึงเช้าวันถัดมา
我就用到不久之前
คุณอามเขาก็จะต้อง
捡到的那个法门。
ทยอยขนข้าวขนของเข้ามาไว้ในบ้านหลังนี้แหละ แต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจต่อมาก็คือว่า ตอนที่คุณอามเขากำลังขนของย้ายเข้ามาในบ้านเนี่ย
我感觉那怪物好像就快要过来了一样，
แถวนั้นมันก็จะมีหมาอยู่ประมาณสัก
行动还是快一点。
3-4 ตัว คือหมา 3-4 ตัวเนี้ยมันมายืนจ้องมองตลอดเลยนะ คือหมาเนี่ยมันจะยืนอยู่ตรงบริเวณรั้วหน้าบ้าน
离得很近啊，这个压迫感还是拉满的。
แล้วก็พากันจ้องมองเข้ามาในบ้าน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาร์มเขาเปิดประตูค้างเอาไว้เพื่อที่จะขนของย้ายเข้าไป คือหมาเนี่ยมันก็มองเข้าไปในบ้าน คือในตอนแรกเนี่ยคุณอาร์มเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ เขายังเดินไปเล่นกับหมาไอ้พวกนั้นด้วยซ้ำ
听着感觉像有点像日语。
แต่ว่าหมาเนี่ยมันไม่สนใจคุณอาร์มเลย
有玩很多那种恐怖游戏啊，
เพราะว่ามันเอาแต่มองจ้องเข้าไปในบ้านอย่างเดียว
日本恐怖游戏就是什么，
ลักษณะก็คือเหมือนหมาเนี่ยมันกำลังสนใจอะไรบางอย่างอยู่นึกภาพออกปะ
那个怪物会快要找到你时候，什么就呢？
แต่ว่าตอนนั้นนะคุณอาร์มเขาก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้สนใจอะไร
一次给他发现你了，
เขาก็พยายามที่จะขนของย้ายเข้ามาในบ้านเนี่ยให้เร็วที่สุด
找到你了。那有时候又会像这样说，去诱骗你，
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาขนของเข้าบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
让你以为快要被找到了。
ภายในวันนั้นเขาก็ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะย้ายเข้ามาอยู่พรุ่งนี้ วันนี้เขาแค่ขนของเข้ามาอยู่ในบ้านเฉยๆอีจังหวะตอนที่คุณอาร์มเขากำลังจะขับรถกลับบ้านเนี่ย
哇，好吓人，是不是？哇哇哇哇！
อยู่ๆไอหมา 3-4 ตัวที่มันยืนอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ย มันก็ทั้งเห่าทั้งหอนขึ้นมาเลยนะ คือมันเห่าแล้วมันก็มองเข้าไปในบ้านเนี่ย
要是老外怎么说呢？ <laughs> 就是我
หางมันก็ส่ายนะเหมือนกับว่ามันกำลังสนใจอะไรบางอย่างอยู่แล้วมันก็เห่า
shit。
แล้วมันไม่ได้เห่าอย่างเดียว คือมันทั้งเห่าทั้งหอนเลยอะ จนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย พวกเพื่อนบ้านเนี่ย
哦，我还差一个啊，
ก็ต่างชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่างของบ้านตัวเองอะ
狗相关的道具。
แล้วก็ชะโงกหน้าออกมามอง เหมือนอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าว่าทำไมหมามันถึงเห่าถึงหอน
还是连这边啊。
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหมามันหอนรับกันดังมากๆจริงๆ มันดังลั่นหมู่บ้านเลยนะ จนสุดท้ายแล้ววันนั้นก็ผ่านไป
这样的话就对了啊，
พอถึงเช้าวันต่อมาเนี่ย
这边有很多倒吊着的尸体
คุณอามกับครอบครัวก็พากันมาที่บ้านหลังเนี้ยตั้งแต่เช้าเลย
啊，这地方到底杀了多少人啊？
เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะจัดบ้านจัดข้าวจัดของให้มันเรียบร้อย เพราะว่าวันเนี้ยเขาจะต้องย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ยแบบเต็มตัวแล้ว
我的天哪！啊，就是这个房间最后一个
คราวนี้พอหลังจากที่จัดบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลามันก็ปาเข้าไปประมาณสัก
绳子啊，
2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่ม คราวนี้พอหลังจากที่จัดข้าวจัดของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
有什么东西掉落的声音？
คุณอามกับคุณแม่ก็พากันออกไปกินข้าวข้างนอกบ้าน หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็พากันกลับมาบ้าน ไอ้จังหวะที่คุณอาร์มเขากำลังจะยืนไขประตูรั้วอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย สายตาเขาก็มองเข้าไปในบ้านเพราะว่าตรงกำแพงบ้านเนี่ยตรงที่มันติดกับประตูมันจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆ
狗子。
เราสามารถมองทะลุเข้าไปในบ้านได้
哦，其实道具的话，那个
คือถ้าเราไม่ปิดผ้าม่านเอาไว้เนี่ยเราก็จะมองเข้าไปในบ้านได้
怪物就会消失啊，就不会遇到它。
สิ่งที่คุณอามเขาเห็นในตอนนั้นก็คือ เขาเห็นว่าตรงบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสองเนี่ย มันเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างวิ่งขึ้นไปที่ชั้นสอง
这个时候老鼠也不会攻击我们。
ซึ่งเงาที่เขาเห็นเนี่ยมันก็มองไม่ชัดนะว่ามันเป็นเงาอะไร แต่ว่าลักษณะเนี่ยมันเป็นเหมือนเงาคนนี่แหละที่วิ่งขึ้นไป แต่ว่ามองไม่ชัดเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันปิดไฟเอาไว้
是屠宰场吗？
มันจะเปิดเอาไว้ก็แค่ไฟหลังบ้านตรงห้องครัวเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็บ้านมันก็จะออกมืดๆสลัวๆหน่อยมองทุกอย่างไม่ได้ชัดเจนในขนาดนั้น คราวนี้พอคุณอาร์มเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็หันไปมองหน้าคุณแม่ทันทีเลยนะ
啊，有无不无聊啊？
ในตอนนั้นเนี่ยคุณอาร์มเขาก็ถามเฮ้ยแม่
就在这上面了啊。
เมื่อกี้แม่เห็นปะ แม่แกก็ถามว่าเห็นอะไร คุณอามก็บอกก็เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนน่ะวิ่งขึ้นไปชั้นสองหรือเปล่า แม่แกก็บอกว่าแม่แกไม่เห็น จะเป็นน้องสาวคุณอามก็ไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้องสาวคุณอามเธอไปอยู่บ้านเพื่อนเธอไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ คือในตอนนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยก็จะมีแค่คุณอามกับคุณแม่อยู่กันแค่สองคน คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาเปิดบ้านเข้ามาได้เนี่ยอย่างแรกที่เขาทำเลยก็คือ เขาวิ่งขึ้นไปดูที่ชั้นบนก่อนเลยว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
哦，这个
มันมีคนในบ้านหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นโจรไปขโมยหรือเปล่า
狗子是被那怪物附身了吗？
คือถ้ามันเป็นขโมยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน
虽然找到了狗子，但是最后
แต่ว่าพอหลังจากที่คุณอามเขาขึ้นไปสำรวจชั้นบนแล้วเนี่ย
这主角却死掉了，这个结局，
ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่เจอใครนะ
这个游戏怎么说呢？
ทุกอย่างในบ้านก็ปกติหมดเลย
就是讨厌跳杀的话，可能就是不太喜欢。
มันก็เลยทำให้คุณอามเขาคิดแล้วว่า เอ๊ะ แล้วไอ้สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้
但虽然这个说法怎么说呢，
มันคืออะไรวะ
很老套，但是很管用。
อ่ะแต่ก็ช่างมันอาจจะตาฝาดคิดมากไปเองก็ได้
去掉这个跳杀，这个游戏其实
คราวนี้พอหลังจากที่ทั้งสองคนแม่ลูกอาบน้ำเตรียมตัวที่จะเข้านอนกันแล้วเนี่ย
整体上也还是蛮不错的啊。好的啊，本期视频到这里就结束了，我们下期视频再见，
เวลาตอนนั้นมันก็ประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆแล้ว
拜拜。
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขานอนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้หลับสนิทดีแล้วนะมันก็ยังพอรู้ตัวอยู่บ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ อยู่ๆเนี่ย มันก็มีเสียงทุบดังขึ้นมา ซึ่งไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเหมือนว่ามันเป็นเสียงที่ทุบตามผนังบ้าน คือมันดังมาจากที่หนึ่งแล้วก็ไล่ไปอีกที่หนึ่ง คือยังไงเสียงทุบเนี้ยมันก็เป็นเสียงเหมือนคนทุบแน่นอน และในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอามเขาก็นอนอยู่คนเดียวด้วยนะเพราะว่าเขานอนแยกกับคุณแม่ ซึ่งพอคุณอามได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกใจและเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วว่า เฮ้ย มันเสียงอะไรวะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
明明是英文字幕，但说的好像不是英文。
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านมอง หมามองเข้าไปในบ้านแล้วก็เห็นเงาคนเนี่ยวิ่งขึ้นไปในบ้านอีก แต่ว่าในตอนนั้นนะคุณอามเขาก็พยายามที่จะทำใจดีสู้เสือนะพยายามที่จะข่มตาตัวเองให้หลับไป
一个空洞的娃娃。
那刚刚居然在对我们说话。
จนสุดท้ายแล้วคุณอามเขาก็พลอยหลับไป ซึ่งกว่าจะหลับได้เนี่ยมันก็ปาเข้าไปหลายชั่วโมงเลยแหละ คราวนี้พอตื่นเช้ามาปุ๊บ คุณอามเขาก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับคุณแม่ทันทีเลยว่า แม่
充满着血迹的房间，
เมื่อคืนเนี่ยแม่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาทุบกำแพงบ้านเราหรือเปล่า
这个地方发生了什么惨案吗？
ซึ่งครั้งเนี้ยแม่แกก็ตอบว่า
前面有一个小娃娃，
ได้ยินเหมือนกัน แต่ว่าแม่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคนเพื่อนบ้านมากกว่า
感觉和他很像啊。
เพราะว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยมันเป็นกำแพงติดกันเนาะ เวลาเพื่อนบ้านทำอะไรเนี่ยมันก็จะส่งเสียงดังถึงกัน แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณอามเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ เขามั่นใจเลยว่าไอ้เสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันดังมาจากบ้านเราแน่นอน มันไม่ใช่มาจากบ้านข้างๆอ่ะ
这个玩偶逃跑了，
แต่ว่าในตอนนั้นนะเขายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ย
找到他，他就能帮我们打开那道门了。
มันดังมาจากไหน คราวนี้ในวันเดียวกันนั้นเองเนี่ยช่วงเวลาประมาณสัก 6 โมงเย็น ตอนนั้นเนี่ยคุณอามเขายืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้าน
那他们两个之间是否又有什么关系？
และเขาก็มองเข้าไปในบ้านพอดี จังหวะเดียวกันนั้นเองเนี่ยคุณอามเขาเห็นว่าแม่แกเนี่ย
看起来感觉上像是
ถือจานข้าวกำลังเดินออกมาจากห้องครัวหลังบ้าน
一个善良的，一个邪恶的。
แล้วสิ่งที่เห็นต่อมาก็คือ เขาเห็นเป็นเงาดำๆลักษณะเป็นเหมือนเงาของผู้ชายเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่คนนะมันเป็นแค่เงาดำๆเฉยๆแต่ว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยเป็นผู้ชายแน่นอน
他又逃跑了，我们再次被他戏耍了。
ซึ่งไอ้เงาเนี้ยมันลอยลงมาจากชั้นบนตรงบันไดลอยลงมา แล้วจังหวะเดียวกันนั้นเองเนี่ยมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่แกเดินสวนมาพอดี
哎，红色的门那边啊，有人在敲门。
ซึ่งพอไอ้เงาดำเนี่ยมันชนกับคุณแม่เนี่ย ตอนนั้นแม่แกก็ล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะ
但怎么说呢？
กับคงกับข้าวที่ถือมาเนี่ยล้มระเนระนาดกองกับพื้นหมดเลย
异常的诡异啊！哎，又离开了吗？
พอคุณอามเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจรีบทิ้งบุหรี่แล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านทันที
我一靠近，他又离开了。最后出现了一个
ในตอนที่เขาวิ่งเข้ามาเนี่ย
玩偶，
เขาก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับอารมณ์โมโหนะ เขาก็ตะโกนด่าขึ้นมาเลยว่า
拥有了完整身体的玩偶。
มึงออกไปเลยนะมึงเป็นใครมึงมาทำกับแม่กูแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแม่คุณอามแกก็ตกใจนะว่าคุณอามเนี่ยตะโกนด่า ใคร
Hey, come on,
ในตอนนั้นคุณอามก็เลยถามกับแม่ว่าแม่เมื่อกี้แม่เห็นเงา
boy.
ดำๆวิ่งชนแม่หรือเปล่า
Come on, let's go.
แม่แกก็บอกว่าเปล่าไม่เห็น แต่ว่าแม่เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเดินชนแม่จริงๆคราวนี้พอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณอามเขาก็ตะโกนด่าลอยๆขึ้นมาเลยนะว่า มึงเป็นใครมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะมึงมาทำกับคนในครอบครัวกูแบบนี้ได้ยังไง
红蓝，
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาพูดคำนี้จบเนี่ย
哦，还有黄色。
อยู่ๆ ประตูบนห้องชั้นบนเนี่ยมันก็ปิดเองเสียงดังปั้ง คือเสียงเนี่ยมันดังสนั่นเลยนะดังจนแม่แกเนี่ยตกใจเลย อารมณ์เหมือนประมาณว่าคนเนี่ยไม่พอใจแล้วปิดประตูกระแทกใส่อะ
算是被入侵了吗？大脑一阵眩晕，
ในตอนนั้นเนี่ยแม่แกก็บอกว่า
哎，这个娃娃又跑到这儿来了。
เอาน่าอาม อย่าไปพูดแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกแม่อาจจะสะดุดอะไรบางอย่างแล้วล้มมาเองก็ได้อย่าไปพูดแบบนั้นเลย
这个人偶玩偶。
คราวนี้พอหลังจากที่มันผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้เนี่ย
他不是没腿的吗？
มันก็ถึงช่วงเวลาที่คุณอาร์มเขากำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำเพื่อที่จะเข้านอนแล้ว
怎么跑的嘛？凭借他的意志嘛，
ไอ้จังหวะที่คุณอาร์มเขาอาบน้ำเสร็จแล้วก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาจากชั้น 2เนี่ย
我们无敌的飞雷神，瞬身之术。
สายตาเขาก็เหลือบมองไปเห็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ตรงหัวบันไดชั้นล่าง พอคุณอามเขาชะโงกหน้าออกไปมองเนี่ย
那个玩偶啊，
เขาก็แทบล้มทั้งยืนเลยนะ
跑到这儿来了。
เพราะว่าภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงบันไดชั้นล่างเนี่ย มันเป็นรูปร่างลักษณะของชายแก่คนหนึ่ง
他又跑到那个门前了。
ยืนถือไม้เท้าแล้วก็ชะโงกหน้า
门与玩偶啊似乎联系起来了。
มามองจ้องคุณอามอยู่ชั้นบนนะ ลักษณะของชายแก่คนนี้ คือเหมือนเป็นคนแก่โบราณนะ
四周不时的有那种脚步声。
ไว้หนวดไว้เคราใส่โจงกระเบนสีน้ำตาลไม่ใส่เสื้อ ซึ่งในจังหวะที่ชายแก่คนนี้หันมามองคุณอามเนี่ย
这次他不跑了，这是为什么？
คือสายตามันดูสายตาแบบน่ากลัวมากๆเลยนะมันเป็นสายตาเหมือนคนอาฆาตแค้นยังไงอย่างนั้นเลย
玩够了吗？这是。
ซึ่งมันก็เดาได้ไม่ยากหรอกเพราะว่า
他在对我们笑着呢。
เมื่อตอนเย็นเนี้ยคุณอามเขาก็ตะโกนด่าไปแรงอยู่เหมือนกันนะ
嗨，小男孩儿。
คราวนี้พอคุณอามเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็รีบวิ่งเข้าห้องนอนทันทีเลย
哦，你不要听那个人偶的话，
คือในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณแม่นะ
他才是坏家伙。
พอเข้ามาในห้องได้แล้วเนี่ยเขาก็เปิดไฟทิ้งเอาไว้แล้วก็นอนคลุมโปง
我是来帮助你的，
ไม่กล้าที่จะทำอะไรทั้งนั้นเลย
我会马上帮你打开这道门。
ในหัวเนี่ยคิดอยู่อย่างเดียวว่า ชายแก่คนนี้เป็นใคร ยังไงก็ต้องเป็นผีเป็นวิญญาณแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในครอบครัวเราเนาะ
阻挡着门的荆棘下去了，
ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะข่มตาตัวเองให้หลับ
我终于可以进去了。
แต่ว่าจะหลับมันก็หลับไม่ลง เพราะว่าในคืนนั้นเองเนี่ยคุณอามเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเนี่ย
嗯，红色的门，
เดินขึ้นเดินลงอยู่ตรงบริเวณบันไดตลอดเลย
它转移到这儿了。
เพราะว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยมันเป็นเหมือนบันไดไม้เนาะเวลามีคนเดินขึ้นเดินลงเนี่ย
一条不断向前延伸着的血腥之路。
มันก็จะมีเสียงเดินตลอด แล้วเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสียงเดินอย่างเดียวนะ
总感觉这一切没有那么简单。
แต่ว่าเสียงเดินน่ะมันมาพร้อมกับเสียงที่เหมือนคนแก่ใช้ไม้เท้าเดินแล้วก็กระแทกพื้นกระแทกพื้นไปเรื่อยๆแบบนี้ เสียงมันก็จะดังแบบนั้นตลอดทั้งคืนเลย คราวนี้พอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ย คุณอามเขาก็พยายามตั้งสติ คิดในใจว่าเฮ้ย
感觉就好像是被火焰燃烧啊！
จะเอายังไงดีวะ จะเปิดประตูห้องไปนอนกับแม่ก็ไม่กล้าอีก
不完整的人物从地狱之中啊向我们跑了过来。
เพราะกลัวว่าถ้าเปิดประตูห้องออกไปแล้วเนี่ย ชายแก่คนนั้นยืนอยู่ที่หน้าห้องเนี่ยจะทำยังไง
哎，这个游戏总体的
ก็คือตอนนั้นนะเขาก็คิดไปต่างๆนานานะสุดแล้วแต่จินตนาการมันจะจินตนาการออกมา
恐怖氛围营造的还算不错啊，目前只是一个试玩版，它的完整版还是
จนสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอด
比较值得期待的啊。
คุณอามเขาก็หลับตาคุมโปง
好的啊，本期视频到这里就结束，
จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็พลอยหลับไป
我们下期视频再见，
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาหลับไปเนี่ย
拜拜。
เขาก็ฝัน เขาฝันเห็นว่าตัวเองเนี่ยยืนอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง
恐怖游戏轻松解说，Hello，大家好，我是豆丁。
แล้วข้างทางเนี่ยมันมีแต่ป่าหญ้าเต็มไปหมดเลยนะ
今天的游戏时间开始。
และทุกอย่างในฝันเนี่ยคือมันเป็นภาพโบราณภาพสมัยก่อนเลยนะ
哦，这次玩这个游戏啊，我们主角是一个人类，
ตึกรางบ้านช่องเนี่ยไม่มีเลยมีแต่ป่า บ้านคนที่จะมีเนี่ยก็จะเป็นกระต๊อบเล็กๆที่เขาสร้างปลูกสร้างขึ้นมาเอง
人类和猪嘛，这个身份颠倒了，人是被
ถ้าใครนึกภาพกันไม่ออกนะ
屠宰的
ให้ลองนึกถึงหนังเรื่องแม่นาคดูอะ
那一方啊，猪是统治的那一方，
คือบรรยากาศสภาพบ้านสภาพโดยรอบเนี่ยจะเป็นฟีลอารมณ์นั้นเลย
人是被统治的。
คราวนี้พอคุณอามเขาฝันเห็นสถานที่แบบนั้นเนี่ย
就被关在一个一个这样的小隔间里面，
เขาก็มองเหลือไปที่ข้างทาง
而且好像都没有穿衣服，
ซึ่งข้างทางเนี่ยมันจะมีศาลอยู่ศาลหนึ่ง เป็นศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่ง
直接放下来，
แล้วศาลเนี่ยก็จะมีดอกไม้เนี่ยวางกันเต็มไปหมดเลยนะ
开始屠宰了，这是啊！
เป็นแค่ดอกไม้นะไม่ใช่พวงมาลัย
还不赶紧逃，就会被
ลักษณะเหมือนคนสมัยก่อนคนโบราณโบราณเนี่ยเด็ดดอกไม้มาแล้วก็มาไหว้มาวางไว้ตรงที่หน้าศาลแห่งเนี้ย
碾成肉泥。<laughs> 好抽象。
จากนั้นภาพที่คุณอามเขาเห็นต่อมาก็คือ สถานที่เนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
嗯，而且好像都是
จนสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นทาวน์เฮาส์หลังเนี้ยหลังที่คุณอามเขามาเช่าอยู่นี่แหละ
有点营养不良啊，营养不良的样子。
คือภาพในความฝันเนี่ยเหมือนมันกำลังจะบอกว่าไอ้ทาวน์เฮาส์หลังเนี้ย
从这旁边走啊，
มันกำลังสร้างทับที่ศาลหลังนี้อยู่อะนึกออกไหม
他不会来阻拦我们。
คราวนี้พอหลังจากที่ภาพความฝันมันเป็นภาพปัจจุบันเนี่ย
好尽职尽责，就守在那儿，
จากนั้นคุณอามเขาก็เห็นว่าชายแก่คนนั้นน่ะ
也不拦我们，
กำลังเดินเปิดประตูเข้ามาในห้อง
要不然我们也没办法逃跑。
แล้วก็มายืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขา จากนั้นชายแก่คนนั้นน่ะก็ชี้ไม้เท้ามาที่หน้าคุณอาม แล้วก็บอกว่า
OK，哎
มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม กูอยู่ที่เนี่ยมาก่อนมึงอีกแล้วกูก็อยู่ที่เนี่ยตลอดไปกูไม่ไปไหนทั้งนั้นที่เนี่ยมันที่ของกู
呦，小心不要掉下去了。
มึงย้ายเข้ามามึงไม่เคยคิดที่จะทำบุญเข้าบ้านเลย พรุ่งนี้เช้ามึงรีบไปทำบุญซะนะแล้วมึงก็ทำบุญให้กูด้วย
哎，我们暂时的逃脱了那群
แล้วมึงจงรู้ไว้ซะว่ากูอยู่กับมึงที่นี่ทุกวัน
猪猪的围堵啊，
มีมึงแค่คนเดียวที่เห็นกู วันนี้กูแค่มาเตือน อย่าเห็นว่ามึงพูดจาดูถูกกูอีก
然后想办法逃离这个鬼地方。
หลังจากที่ชายแก่คนนี้แกพูดเสร็จปุ๊บเนี่ย ภาพทุกอย่างมันก็ดับวูบไปเลยนะ
说暂时还是很危险的样子
พอคุณอามเขามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยมันก็เช้าแล้ว
啊，有一个人逃到了这儿，但还是怎么说呢？
คราวนี้พอเช้าปุ๊บคุณอามเขาก็รีบเอาเรื่องเนี้ยไปบอกกับแม่ทันทีเลยนะว่า
没有出去，可能被这个风扇搅到了，搅到了会死。
เมื่อคืนเนี้ยเขาฝันเห็นอะไรบ้าง แล้วก่อนที่เขาจะนอนเนี่ยเขาเห็นอะไรมาบ้าง คือเขาเล่าทุกอย่างแบบละเอียดเลยนะ
听到了电锯的声音，还是那种来回移动的
คือในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะพูดถึงเรื่องทำบุญ
巨大的电锯陷阱。
คำถามแรกที่คุณอามเขาถามกับคุณแม่ก็คือ แม่ เราย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกันได้ไหมอ่ะ
那边能看到那种罐头是可以补血的。
แต่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุณอามเขาก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าเขาไม่สามารถที่จะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นได้แน่นอน เพราะว่าเงินในตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีมากพอที่จะไปอยู่ที่อื่นแล้วอ่ะ
差不多在这儿等着。
บ้านต่างจังหวัดของคุณแม่แกก็เอาไปจำนองหมดละเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาทำธุรกิจให้มันเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินตัดไปเลยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมันไม่มีทางแล้วแน่นอน
等会儿往上爬，
มันก็เลยจะต้องจำใจอยู่บ้านหลังเนี้ย
我们已经被那个猪发现了吧？
ด้วยความจำเป็นเท่านั้น
好像是的。
คราวนี้สิ่งที่แม่แกพูดต่อมาในตอนนั้นก็คือว่า
哟，
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญตามที่เขาบอกก็ได้เผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้น
那边啊，一开始只有这个钢管都有武器，
ในเช้าวันนั้นช่วงสายๆตัวคุณอามกับคุณแม่เนี่ยก็พากันไปทำบุญที่วัด
被猪打到一下是40血，我们只有100 滴血。
ตอนที่คุณอามเขาทำบุญเนี่ยเขาก็พยายามนึกถึงหน้าของชายแก่คนนั้นนะก็พยายามที่จะทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับแกไป
哦，可以。钢管对它造成的伤害不是很
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาทำบุญจากวัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาที่บ้าน
固定啊，也有可能和打击的位置有关。
แต่ก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ย
有时候3下，有时候可能是4、5 下才死。
คุณอามเขาแอบไปตีสนิทกับเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ แล้วเขาก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะว่า
不过一般都是3 下。
เนี่ยพี่พอจะรู้บ้างหรือเปล่าว่าบ้านหลังเนี้ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า
而且它那个猪的电锯伤害是有一个延迟判定的，
สิ่งที่พี่เพื่อนบ้านคนนั้นเขาพูดมาในตอนนั้นก็คือว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันมีอะไร
有时候可能挥完了，你靠近它
เพราะว่าศพหรือว่าคนตายหรือว่าคดีฆาตกรรมเนี่ยมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้มาก่อนนะ
还是有伤害，还是会被打到。
เพราะว่าพี่เนี่ยก็อยู่หมู่บ้านเนี้ยมาตั้งแต่มันสร้างเลย
而且它有时候
แต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือว่าตั้งแต่พี่อยู่มาเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นใครคนไหนอยู่บ้านหลังเนี้ยเกินเดือน2เดือนเลย
电锯挥砍，它会突然突进。
ก่อนครบ2เดือนเนี่ยพี่ก็เห็นว่าเขาพากันย้ายออกกันไปหมดเลย
这样就被打到了啊！
ซึ่งพี่ก็ไม่ได้ถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเขาเจออะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ทันได้รู้จักกันยังไม่ทันได้สนิทกัน
你来呀！没死，哎呦，又被打了一下，
เขาก็พากันย้ายออกกันไปหมดแล้ว ตอนที่น้องย้ายเข้ามาอยู่เนี่ย
有点危险啊！
พี่กับแฟนก็ยังชำเลืองมองอยู่เป็นประจำเลยว่า เนี่ยมีคนย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่นะ
这边主要是为了拿这个枪。
แต่พี่ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานแหละก็น่าจะย้ายออกเหมือนกัน แล้วตัวน้องอ่ะเจออะไรบ้างหรือเปล่าทำไมถึงถามกับพี่แบบนี้
等会儿这边下面还有一个，
ในตอนนั้นเองเนี่ยตัวคุณอามเขาก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับพี่เพื่อนบ้านคนนี้ฟังนะว่าเขาเนี่ยไปเจออะไรมาบ้าง
还有一个猪猪。
เขาก็เล่าทุกอย่างแบบละเอียด
他们的声音还是比较敏感的啊，
จนพี่เพื่อนบ้านคนเนี้ยเขาก็ให้ความคิดเห็นมาว่า
有些地方像这挥砍的就能发出这个噪音，
บ้านหลังเนี้ยมันก็น่าจะสร้างทับศาลสร้างทับที่ที่เขามีมาตั้งแต่สมัยก่อนโบราณนะ
他们就会被吸引过来。
ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าก่อนที่หมู่บ้านเขาจะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ย เขาจะต้องทำพิธีอะไรก่อนหรือเปล่า
还没死，终于死了，
เพราะว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วอะก่อนที่จะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ย
一残血了，就剩15 点血。我那边正好还有药，
ถ้ามันมีศาลพระภูมิมีศาลเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ทางเจ้าของเขาก็น่าจะทำพิธีถอนศาลก่อนหรือเปล่า
我过去拿一下。
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าทางหมู่บ้านเขาอาจจะทำแล้วแล้วมันไม่ได้ผลหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
一个罐头是回5 血，药是回30血。
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขามาคุยกับพี่เพื่อนบ้านคนเนี้ยแล้วไม่ได้ความอะไรกลับไปเนี่ย
这是被搅碎的人类肉泥吧？
คือตอนแรกเขาก็คิดว่ามันอาจจะมีคนตายในบ้านอาจจะเกิดเหตุฆาตกรรมมันเกิดขึ้นหรือเปล่า
正在高温烹煮。
ซึ่งมันก็ไม่มีเนาะ อันเนี้ยมันก็น่าจะเป็นอย่างที่คุณอามเขาฝันนั่นแหละก็คือ
大概那样比较容易消化吧，
บ้านหลังเนี้ยมันถูกสร้างทับที่ของใครบางคนอยู่
或者说他们用那种东西去交换什么东西。
ซึ่งก็น่าจะเป็นคนแก่คนนั้นนั่นแหละ
这个电扇呢坏掉了，
ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
等会儿我们从那儿下去。
จะว่าไปมันอาจจะเป็นความซวยของคุณอามก็ได้นะเพราะว่า
这个地方哦，正好
อันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะย้ายเข้ามาอยู่เนาะ
来拿一个霰弹枪弹药啊。
แล้วต่อให้เขาย้ายเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะย้ายออกไปไหนได้
说这也神奇，他居然摔不死，
จะต้องอยู่บ้านหลังเนี้ยไปอีกนานขนาดไหนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเงินทองมันก็แย่ธุรกิจก็แย่จะย้ายไปอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ได้
非常神奇。
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
10血，好歹能挨一下还不死，
ภายในคืนนั้นเอง หลังจากที่คุณอามเขาเข้านอน
高大，
เขาก็ฝันเหมือนเดิม
有那种不可逾越的高墙的感觉。
เขาฝันเห็นชายแก่คนนั้นเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าคราวเนี้ย ชายแก่คนนั้นน่ะมาดีนะ แต่ว่าคำพูดคำจาของเขาที่เขาพูดกับคุณอามในความฝันเนี่ยมันก็ยังคงเป็นภาษาโบราณโบราณนะ
霰弹枪弹药还是稍微省一省啊。
ก็ยังมีคำพูดมึงกูอยู่บ้าง สิ่งที่เขาพูดมาในตอนนั้นก็คือ
哎，他很自觉的掉下去了。
ถ้ามึงจะอยู่บ้านหลังเนี้ยมึงก็ต้องรับกูให้ได้
那个事情有时候会卡住啊，
มึงกับแม่มึงเนี่ยทำบุญบ่อยๆหน่อย
有时候卡住了
เพราะก่อนหน้านี้ครอบครัวมึงไม่เคยคิดที่จะทำบุญกันเลย
就阻挡我们前进，其实不太好。
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าครอบครัวคุณอามเนี่ย
下来，
ไม่เคยเข้าวัดทำบุญกันเลย
在这种比较长的走廊的话，更好的去用近战去打他，
ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านกันมาเนี่ยไม่เคยเข้าวัดกันเลย ในตอนนั้นเนี่ยชายแก่คนนี้เขาก็บอกว่าให้ทำบุญบ่อยๆแล้วก็เอาดอกดาวเรืองเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าบ้านให้เขาเป็นประจำ
边打边退。
มึงทำบ่อยได้เท่าไหร่ก็จะยิ่งดีกับตัวมึงแล้วก็ครอบครัวมึง
哎，来呀！你看呢，有时候
คราวนี้พอหลังจากที่คุณอามเขาฝันแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับแม่เหมือนเดิม
像这样突进就很麻烦。那边还会有上来啊，
ซึ่งพอหลังจากวันนั้นมาเนี่ยทางครอบครัวคุณอามไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ก็ดีตัวคุณอามก็ดีหรือว่าจะเป็นน้องสาวก็ดีเนี่ย
但现在还没过来。这边先过来拿一点东西，
ก็พากันเข้าวัดทำบุญบ่อยขึ้น
有药有子弹。
และคุณอามเนี่ยเขาก็จะไม่ลืมที่จะเอาดอกดาวเรืองซื้อดอกดาวเรืองซื้อพวงมาลัย
这也不过挨一下，40 血一下就死了，
มาแขวนเอาไว้ที่หน้าบ้านให้กับชายแก่คนนั้นเป็นประจำแต่ว่ามันก็คงไม่ถึงขั้นทุกวันหรอกนะเพียงแต่ว่าวันไหนที่เขาออกไปนอกบ้านแล้วเจอร้านพวงมาลัยเนี่ย
不安全。这个还是用枪打掉吧，
เขาก็ไม่ลืมที่จะซื้อมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยเป็นประจำและสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นก็คือ
已经只有40 血了。
หลังจากที่คุณอามเขาทำแบบนี้เนี่ยธุรกิจที่เขาทำกับคุณแม่มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
我没死，有时候一枪可能
จนสุดท้ายแล้วจากธุรกิจที่มันจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่อาการทรงๆเนี่ย
没入致命吧，就没死。
มันก็กลับมีลูกค้าติดต่อเข้ามา
还有补一下，
คือรายได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เขาเริ่มทำแรกๆนะเพราะว่า
你手上条形码，感觉之前看到那些人，他们的后脑勺也有条形码。
ก่อนที่มันจะเกิดวิกฤตปี 40 เนี่ย ทางครอบครัวคุณอามเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีตังค์เลยแหละ เงินเดือนเนี่ยเข้ามาเดือนละเป็นแสน แต่ว่าพอหลังจากปี 40 42 43 เนี่ย
这是什么生产编号？
เงินเดือน
<laughs>
2-3 หมื่นยังหายากเลย แต่ว่าพอหลังจากที่คุณอามเขาทำบุญบ่อยขึ้นซื้อพวงมาลัยมาไหว้
哎，你想逃也没那么容易。
ที่หน้าบ้านเนี่ยเกือบทุกวันเนี่ย
哎，都做了记录的。
การงานเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณอามเองก็ดีหรือว่าเป็นคุณแม่เองก็ตามเนี่ย
然后有些地方啊，过了安检，对不对？
ก็ยังคงเช่าบ้านหลังนี้อยู่นะ
会自动检查。哎，你不是猪啊，你是人类啊，
โดยที่รู้ทั้งรู้ว่าครอบครัวเขาเนี่ย
你是被饲养的牲畜，你不能通过啊。
ไม่ได้อยู่กันแค่3 คนแม่ลูกแล้ว
然后触发了什么警报啊，
แต่ว่ามีใครบางคนเนี่ยอาศัยอยู่กับเขาด้วยเหมือนกัน
这个那个的一类的东西啊。
แต่ว่าหลังจากที่คุณอามเขาทำบุญบ่อยขึ้นซื้อดอกไม้มาไหว้ที่หน้าบ้านบ่อยขึ้นเนี่ย
前面有那个枪啊，
เขาก็ไม่เคยเจอชายแก่คนนั้นอีกเลยนะแม้กระทั่งในฝันหรือว่าเงาดำๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจออีกเลย
监视器还被那个红光扫到了会扫射，
แต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าชายแก่คนนั้นเนี่ยก็ยังคงอยู่บ้านหลังเนี้ยกับเขาเหมือนเดิม
这个伤害很高的。等这个扫过去的话，我们再过去把它打掉啊。
ซึ่งพอหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยคุณอามเขาก็ไปคุยกับพี่เพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะ
这个跳起来就可以了。
ซึ่งพี่เพื่อนบ้านคนเนี้ยเขาก็บอกว่า
啊，离得远，那个猪没听到声音啊。
แปลกเหมือนกันที่น้องอยู่มาได้เกือบจะครึ่งปีเนี่ย
这边过去有东西可以拿，
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าใครก็ตามที่ย้ายเข้ามาอยู่อ่ะ เดือน2เดือนเขาก็ต้องย้ายออกไปละ
回不去。
มีน้องคนเดียวนี่แหละที่อยู่มาได้เกือบครึ่งปี ในตอนนั้นคุณอามเขาก็เล่าให้ฟังทุกอย่างนะครับว่า
小心一点啊！
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเขาถึงอยู่ได้เพราะอะไร จนสุดท้ายแล้วคุณอามกับคุณแม่เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเนี้ยแบบมีความสุข โดยที่ว่าต่างคนต่างอยู่กับชายแก่คนนั้นไปแต่ว่าก็อยู่กันด้วยความเคารพนะคุณอามเขาก็ยังคงไหว้ยังเคารพเหมือนเดิม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
来呀！
ที่คุณอามกับครอบครัวเขาเนี่ยได้ไปเจอมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี คือจะบอกว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวนะก่อนที่เราจะรู้เนี่ยคือมันน่ากลัวตรงที่ว่า
这下总算把他打死了。
ตอนที่ย้ายเข้ามา
还有一个罐头。
เพื่อนบ้านในละแวกนั้นก็ต่างพากันมองแบบว่า
哦，
เอาจริงๆมันมองเหมือนไม่เป็นมิตรเลยนะมองจ้องอะไรอย่างเงี้ย
电锯的声音应该在下面啊。这边有时候还会过来一两只。
แล้วสิ่งที่มันน่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือหมาเนี่ยมันทั้งเห่าทั้งหอนแล้วก็จ้องมาภายในบ้าน
你看着还没有走过来啊。
คือเหมือนกับว่ามันน่ะกำลังเห็นอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็โฟกัสจุดๆนั้นนะแล้วมันก็ทั้งเห่าทั้งหอน
地形不好的就用枪去打，
แล้วคุณอาร์มเขาก็ดันไปเจอเงาอะไรบางอย่างแล้วช็อตที่มันพีคที่สุดก็คือช็อตที่คุณอาร์มเขาออกมาจากห้องน้ำเนาะ
没办法把它距离拖很长。
และเขาก็เจอชายแก่เนี่ย เงยหน้ามามองเขา โอ้โหลองนึกภาพตามดิถ้าเป็นบ้านเราอะแล้วเรามองลงไปข้างล่างที่มัน
两只，那边又有一只。
ปิดไฟมืดๆแล้วเจอคนแก่ เงยหน้ามองขึ้นมามันจะทำยังไง เรื่องนี้น่ากลัวนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย
地形不好，只能用枪，
หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณอาร์มเนี่ยก็
不然的话挤着挤着就给挤掉下去，就很危险。
แชร์ประสบการณ์ของท่านเอาไว้ได้
好，上面打的有一只，它自己掉下来
ผมก็จะไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ
了，自己掉下来。
แล้วเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่ชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดติดตามช่องหลอนสเปเชียลกันไว้ให้สักนิดนึงนะครับ
这种游戏就真玩不来啊！你稍微往下一看，
จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้อีก
或者一跳，那有的时候
เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้
身体一醒也恐高吧，反
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ
正。